สวัสดีค่ะ ต้อย TamToiToi ชาแนลนะคะ วันนี้ต้อยก็มีเรื่องสัพเพเหระมาคุยกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนของแถบในประเทศยุโรปกันค่ะ อย่างสวีเดนน่ะ ชเลฟเทโอวันนี้ก็อากาศดีมากๆค่ะ 22 องศา มีลมอ่อนๆค่ะ แต่ว่าแดดก็ถือว่าแรงนะคะ โดยปกติยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วก็หน้าร้อนเนี่ยใช้กันแดดของยี่ห้ออะไรกัน แต่ว่าตัวต้อยเนี่ย ก็มาแนะนำป้ายยาเนี่ยใช้ตัวนี้ค่ะของ La Roche-Posay คือต้อยใช้มาหลายปีต้อยว่ามันดีนะคะ เพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะมันเป็นแบบน้ำนะคะเขย่าก่อนใช้แล้วก็กันแดดได้ดี แต่ว่าเคล็ดลับก็คือปกติกันแดดเนี่ยเราก็ต้องมีการเรียกว่าทาซ้ำทุกๆประมาณ 3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถที่ว่าทาตั้งแต่เช้าแล้วจะกันแดดยันเย็น ซึ่งต้อยเองก็พลาดนะคะ ช่วงที่ไปเที่ยวแฟนที่ไทยได้ทาซ้ำแล้วแดดที่หัวหินเนี่ยมันแรงมากๆนะแล้วก็มีฝ้าจะขึ้น
ก็ไม่ ว่า
ที่แก้มเนี่ยสองข้าง ก็กำลังจะทำให้มันจางลง ก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าฝ้าเนี่ย เห็นเขาบอกว่ารักษาไม่หายแต่ว่าอาจจะทำให้จางลงได้ก็เสียใจเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ระวังตัวแล้วก็ทำให้มันเป็นฝ้า วันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่เดินทางมาต่างประเทศย้ายมาอยู่กับแฟนหรือว่ามาเยี่ยมแฟนแล้วก็ต้องการเอาพวกของกิน จากประเทศไทยนะมาด้วยไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งพวกผักต่างๆสะใภ้ต่างชาติหรือว่ามาดามจากห้องต่างๆเขาก็มีความสงสัยกันค่ะว่า อาหารของแห้งแล้วก็พวกผักเนี่ยเอามาได้หรือเปล่าจะโดนตรวจไหมกระเป๋าจะโดนสุ่มตรวจหรือเปล่า อย่างนี้ค่ะต้องให้คิดเบื้องต้นก่อนว่า คือว่าเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องแพ็คมาเนี่ย ก็จะต้องเป็นของที่ ไม่ผิดกฎหมายพวกยาเสพติดนะคะแล้วก็จะต้องไม่ขนมาเพื่อการค้า นะคะแล้วก็ จะต้องเป็นของที่มีมูลค่าเนี่ย ไม่สูงเกินที่ทางคัสตอมหรือว่าศุลกากรเนี่ยที่เขากำหนดเพราะว่าป้องกันการ เรียกว่าการค้าขายนะคะอย่างผิดกฎหมายพวก ของมีค่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกกระเป๋าแบรนด์เนมพวกทองพวกอะไรเงี้ยคือถ้ามันเกินมูลค่าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะนำมาได้แล้วก็ต้องสำแดงไปนะคะทีนี้เรามาเฉพาะเจาะจงกันในคลิปนี้ก่อนไอ้พวก อาหารสดอาหารแห้งพวกผักผลไม้ที่ว่าเราอยากจะเอามานะคะ ต้อยอยากให้คิดก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นพวกของสดพวกนมพวกหมูอะไรเงี้ยบางประเทศเนี่ยเขาก็จะกำหนดด้วยนะคะว่า ห้ามเอาผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งของที่ทำจากไม้อย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาจะห้ามเด็ดขาดเลยเขาจะมีการตรวจนะคะมีการเรียกว่าสุ่มในการเปิดกระเป๋าตรวจ ที่อาทิเช่นประเทศสวีเดนเนี่ย เขาก็จะมีกฎของเขาเหมือนกันนะคะว่าห้ามเอาพวก ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหมูทำจากไข่หรือว่าพวกเมล็ดพันธุ์ของสดต่างๆเนี่ยที่เขาห้ามเอามาเนี่ยเพราะว่ากลัวเรื่องของเชื้อโรคอะไรต่างๆทีนี้มันก็จะมีบางคนที่โชคดีที่ไม่โดนสุ่มเปิดกระเป๋าตรวจ ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยล่ะค่ะต้อยบอกตรงๆเลยว่า ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าพอเราไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ของ ศุลกากรเจ้าหน้าที่คัสตอมเนี่ยเขาจะสุ่มตรวจกระเป๋าเราหรือเปล่าก็จริงๆแล้วอ่ะของถ้ามันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยถ้าอยากจะเอามาเนี่ยเอามาได้แต่ว่าเป็นของต้องห้าม ก็พวกของสดของอะไรเนี่ยพวกที่ทำจากหมูจากอะไรก็ถือว่าเป็นของต้องห้ามที่เขาไม่อยากให้เอามาให้มาซื้อที่นี่เพื่อป้องกันการเชื้อโรคแต่ถ้าใครจะเอามาเนี่ยก็ต้อง วัดดวงเอานะคะ ก็โดยปกติเนี่ยถ้าคนอยากจะเอามานะคุณต้องคิดก่อนว่าโอกาสความเสี่ยงของคุณน่ะในการสุ่มโดนตรวจกระเป๋าเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องให้นึกถึงว่าสนามบินที่คุณจะมาลงปลายทางน่ะเป็นสนามบินใหญ่เป็นสนามบินหลักหรือเปล่าอย่างเช่นเดินทางมาจากประเทศไทยมาที่สวีเดนน่ะลงที่สนามบิน อารันดาในเมืองสต็อกโฮล์มแน่นอนว่าเป็นสนามบินใหญ่นะคะสนามบินหลักอาจจะต้องโดนสุ่มตรวจนะคะมีความเป็นไปได้ว่าจะโดนสุ่มเปิดกระเป๋าตรวจเนี่ย มากทีเดียวเลยก็ต้องคำนึงนะคะตรงนี้ว่ามันจะ คุ้มไหมหากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเปิดกระเป๋าเราแล้วก็อาจจะยึดของไปบางทียึดแล้วเราจะโดนปรับด้วยนะคะเพราะว่าไม่ทำตามกฎของเขาเอาพวกผักสดพวกผลไม้ก็ต้องทำตามกฎกันนิดหนึ่งแต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงเนี่ยก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเลยนะคะในกรณีของต้อยเนี่ยกรณีศึกษาของต้อยก็คือว่าตัวต้อยเองเนี่ยไม่เอาของผิดกฎหมายมาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าต้อยก็อยากเอาพวกมะนาวพวกพริกพวกใบกะเพราจากบ้านเนี่ย มาทานที่ประเทศสวีเดนโชคดีตรงที่ว่า แฟนต้อยเนี่ยเขาอยู่ใน เมืองชเลฟเทโอ ชเลฟเทโอเป็นเมืองในทางภาคเหนือของสวีเดนสนามบินเนี่ยก็เป็นสนามบินเล็กๆนะคะก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ custom คอยสุ่ม ตรวจกระเป๋านะคะหลังจากที่ไปถึงที่สนามบินชเลฟเทโอก็แค่ไปรับกระเป๋าดังนั้นพอกระเป๋าเรา check through เนี่ยจากประเทศไทยมาถึงชเลฟเทโอเลยต้อยก็เลยโชคดีว่ากระเป๋าต้อยเนี่ย ไม่โดนสุ่มตรวจแต่อย่างใดนะคะก็สามารถเอามาได้หมดทุกอย่างเลยแต่ว่าต้อยก็ไม่ได้ของผิดกฎหมายมานะคะแล้วก็ไม่ได้เอาพวกทุเรียนที่มันมีผลไม้ กลิ่นแรงเนี่ยมา เพราะว่าจริงๆแล้วต้อยเชื่อว่าเขาต้องมีการตรวจสแกนตั้งแต่ต้นทางที่ประเทศไทยอยู่แล้ว ถ้ามีวัตถุต้องสงสัยหรือว่าของผิดกฎหมายเนี่ยกระเป๋าเราเนี่ยจะไม่ผ่านแน่นอน แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นเพียงแค่ของสดแล้วก็ไม่ได้นำมาเพื่อการค้า ต้องระวังนะคะ ใครที่แพ็คของมาเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินผักสด ถ้าเอามาเยอะเนี่ยจำนวนปริมาณที่มันเยอะเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นในทางการค้า อันนี้ก็อาจจะโดนตรวจได้นะคะ ก็ต้องระวังกันไว้ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ของต้อยดูก่อนว่าสนามบินปลายทางของเราเนี่ยเป็นสนามบินหลักหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นสนามบินหลักสนามบินใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะสุ่มโดนตรวจนะสูงมากๆ ดังนั้นก็ต้องเสี่ยงกันเอานะคะ ต้องวัดดวงกันเลย เราก็ต้องทำใจยอมรับด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเปิดกระเป๋าเราตรวจแล้วเขายึดของเราไป แล้วก็อาจจะมีการโดนปรับด้วย ต้องทำใจกันนิดหนึ่ง แต่ถ้าใครอยู่ปลายทางสนามบินเป็นสนามบินเล็กๆ กระเป๋าเช็คทูเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไป อาจจะไม่โดนสุ่มตรวจ แต่ว่าขอเตือนอย่าเอาของผิดกฎหมาย พวกยาเสพติดอะไรมานะคะ แล้วก็พวกยาพวกอะไรเนี่ยที่เอามาเนี่ยขอให้มีฉลากภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าโดนสุ่มเปิดกระเป๋าตรวจเนี่ยเราจะได้มีข้ออ้างอิง แล้วก็จะได้อ่านฉลากยา เขาจะได้อนุญาตให้เรานำยานั้นนำเข้ามานะคะ ส่วน เรื่องของแอลกอฮอล์ที่มีข้อสงสัยว่าเราจะเอาแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเราจะซื้อ จากประเทศไทยเนี่ยมาสวีเดนนะได้หรือไม่ซื้อดิวตี้ฟรีก็คือซื้อมาได้นะคะ เอามาได้ก็คือถ้าเกิดว่า ไม่อยากเสี่ยงโหลดนะคะ แล้วมันจะแตกก็คือว่าให้หิ้วนะในดิวตี้ฟรีนะหิ้วมาได้นะคะ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์1ลิตร แล้วก็ถ้าเป็นพวก fortified wine ก็คือว่าไวน์ผสมเหล้าที่จะมีปริมาณแอลกอฮอล์สูงเนี่ยก็1ลิตรเช่นกัน แต่ถ้าเป็นพวก ไวน์แดงเนี่ยก็จะได้2ลิตรนะคะ แต่ว่าในส่วนของ sparkling wine เนี่ยก็จะได้จำนวน1ลิตรนะคะ เท่ากับจำนวนของแอลกอฮอล์ ในส่วนของการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย หลายคนก็จะมีข้อสงสัยว่าเราจะเอาอะไรเข้าสู่ประเทศไทยได้บ้าง พวกแอลกอฮอล์หรือว่าพวกของมีค่าจะโดนตรวจไหม ต้อยก็เลยว่าทำคลิปนี้มาก็จะได้สรุปสั้นๆนะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่าการตรวจสัมภาระเนี่ยของผู้โดยสารขาเข้านะในช่องที่ต้องไม่มีของสำแดงนะคะ หรือว่าช่องเขียว nothing to declare เนี่ยจะต้องไม่มีของ จะต้องไม่มีสิ่งของต้องสำแดง หมายถึงผู้โดยสารที่เดินทางขาเข้าในราชอาณาจักรไทยนะคะ ซึ่งไม่มีของต้องชำระภาษีอากร แล้วก็จะต้องไม่มีของต้องห้าม หรือว่าของต้องกำกัดเข้ามาพร้อมกับผู้โดยสาร ให้เดินผ่านไปที่ช่องเขียว หรือว่าช่องไม่มีของต้องสำแดงได้เลยนะคะ โดยของที่ได้รับการยกเว้นอากรนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ ของใช้ส่วนตัวที่มีปริมาณพอสมควรสำหรับใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่งไม่ใช่ของต้องห้าม หรือว่าเป็นของต้องกำกัด หรือว่าเป็นเสบียงอาหาร บุหรี่ก็เอามาได้นะคะ ก็ไม่เกิน 200 มวน หรือว่ายาสูบเนี่ยไม่เกิน 250 กรัม น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยในทุกประเภทของพวกยาสูบบุหรี่เนี่ยจะต้องไม่เกิน 250 กรัมนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างที่ต้อยบอกไปคือสามารถนำเข้าไทยได้ก็คือปริมาตรเนี่ยไม่เกิน 1 ลิตร หากนำบุหรี่หรือว่ายาสูบหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาเกินกว่าปริมาณที่กำหนดนะคะ ต้อยก็แนะนำว่าให้ไปหย่อนใส่ในกล่องที่กรมศุลกากรจัดเอาไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกดำเนินคดีค่ะ ทีนี้การตรวจสัมภาระเนี่ยเจ้าหน้าที่ของตองคัสตอมเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสัมภาระของผู้โดยสารขาเข้าใช่ไหมคะณช่องที่มีสิ่งของต้องสำแดงหรือว่าช่องแดงที่เรียกว่า goods to declare ก็คือว่าพอเรามีของที่ต้อง สำแดงเนี่ยก็ให้เตรียมเอกสารไว้นะคะ ก็คือ 1 หนังสือเดินทางของเรานะคะ 2 บัญชีรายการสินค้าหรือว่าใบเสร็จของสินค้าของเรานะคะ ถ้ามีให้เตรียมไปนะคะ ส่วนขั้นตอนในการดำเนินงานเนี่ยก็คือว่าผู้โดยสารเนี่ยที่มีสิ่งของต้องสำแดง ก็ให้ยื่นหนังสือเดินทางนะคะ พร้อมกับบัญชีรายการสินค้าหรือว่าใบเสร็จรับเงินของสินค้าดังกล่าวนะคะ ที่เราต้องการสำแดง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ ศุลกากรประจำช่องแดงเนี่ยก็จะตรวจสอบหนังสือเดินทางของเรา แล้วก็จะทำการเปิดตรวจกระเป๋าสัมภาระของเรานะคะ เพื่อที่จะพิจารณารายการสิ่งของ โดยเขาจะจำแนกดังนี้นะคะ กรณีที่1นะคะเป็นของติดตัวผู้โดยสารซึ่งมีลักษณะ ไม่ใช่เชิงการค้า แล้วก็มีมูลค่าไม่เกิน 20,000 บาท เขาก็จะมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ศุลกากรประจำช่องแดงก็จะคำนวณค่าภาษี แล้วก็ผู้โดยสารก็จะชำระภาษีด้วยเงินสด หรือว่าด้วยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตก็สามารถจ่ายภาษีได้ ในกรณีที่ด่านศุลกากรมีระบบรับชำระด้วยบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ โดยผู้โดยสารก็สามารถชำระค่าธรรมเนียม การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามอัตราที่ธนาคารแต่ละธนาคารกำหนด และหลังจากนั้นก็รับใบเสร็จแล้วก็รับสิ่งของกลับไป กรณีที่2ค่ะ ถ้าเป็นของต้องห้าม หรือว่าต้องกำกับ ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้นำเข้านี่แหละค่ะ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อนี้เจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินคดีกับเรานะคะ ถ้าเรานำเข้า กรณีที่3ค่ะเป็นของที่ไม่เข้าในลักษณะกรณีที่1แล้วก็กรณีที่2เจ้าหน้าที่เขาจะ ทำโดยก็คือ1ผู้โดยสารเนี่ยจะทำใบขนสินค้าขาเข้ายื่นนะคะณฝ่ายพิธีการกลางส่วนบริการภาษีอากรที่ชั้น2อาคารผู้โดยสารณท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะแล้วก็หลังจากนั้นไปชำระค่าภาษีด้วยเงินสดหรือว่าบัตรเดบิตบัตรเครดิต แล้วก็หลังจากนั้นผู้โดยสารดังกล่าวก็สามารถรับใบเสร็จแล้วก็รับสิ่งของกลับได้ อันนี้คือขั้นตอนนะคะต่างๆในการที่เรานำของไม่ว่าจะเป็นนำของที่เกินจำนวนเงินที่เขากำหนดเป็นของต้องห้ามหรือว่าของกำกับนะคะนำเข้ามาในประเทศไทย อย่างไรก็ตามค่ะต้อยแนะนำนะคะว่าใครที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยตอนนี้พวกสินค้าแบรนด์เนมพวกของต้องห้ามต่างๆเนี่ยเขามีการตรวจกันอย่างเข้มงวดนะคะถ้า ไม่อยากจะเสี่ยงโดนภาษีแบบหนักๆนะคะณสนามบินสุวรรณภูมิก็ถ้าใครซื้อพวกกระเป๋าใหม่เพื่อเอาไปใช้เนี่ยก็อย่าลืมใบเสร็จพกไปด้วยแต่ถ้าเป็นของมือสองแต่ว่าเป็นสินค้าแบรนด์เนมถ้าสะพายไปเราก็ต้องนำใบเสร็จที่เราซื้อจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ไม่ต้องเอาไปจำนวน แล้วว่าจำนวนใบเนี่ยไม่ต้องเอาไปเยอะเพราะว่าเขาจะมองว่าเราอาจจะไปขายสินค้ามือสองในประเทศไทยเอาไปเพียงแค่พอใช้ใบหรือ2ใบเพราะว่าคนไทยด้วยกันเนี่ยเราคุยกันได้เข้าใจอธิบายไปว่าเรามาพักผ่อนเมืองไทยนะ1เดือนหรือว่า45วันเราก็ต้องการเอากระเป๋าแบรนด์เนมของเราเนี่ยมาสะพายที่ไทยนะใบหรือ2ใบเอาใบเสร็จที่เราซื้อที่ต่างประเทศเนี่ยมาด้วยขากลับก็จะได้เห็นว่า เราเนี่ยถือกลับไปโดยปกตินะคะหรือไม่ก็ก่อนเดินทางเนี่ยก็โพสต์ Facebook ของเราว่าเป็นกระเป๋าที่เราพกมาจากบ้านนะเราไม่ได้เพิ่งซื้อมาจากสนามบินอันนี้ปกติต้อยก็จะทำนะคะถ้าเกิดว่าต้อยพกกระเป๋าแบรนด์เนมกลับไทยด้วยต้อยก็จะใช้วิธีนี้ก็ไม่ได้เสียภาษีแต่อย่างใดฝากกดติดตามช่องตามต้อยๆด้วยนะคะต้อยจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์มาให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ